พระเอกใหม่
พระเอกออฟสุรพลนะครับ
คนใหม่ วงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่หนักใจ
โอ้ยูทูบเนี่ย เก่งแท้บุตร ย่าเจอไม่แล้ว
ทีมงานพระเอกนางเอกทีมงานนักแสดงวงนี้ของเราก็ต่อได้วงสองของมหาครู จะได้ทำพิธีเจิมหน้าผากแล้วก็ขยับต่อมาก็คือจะมาหาแม่ นะครับมาหาแม่มาประพรมน้ำมนต์ แล้วหลังจากนั้นก็ต่อมาหาบอโจ เพื่อครอบเศียรครู สิเข้าสู่ความเป็นสิริมงคลอ่ะฝ้ากับพ่อฝ้ามาที่นี่ มองดูนี่คือจะส่งเมฆแดงเลย มาประพรมน้ำมนต์ อันนี้พระเอกออฟนะครับพระเอกออฟสุรพล กูกำลังถามอยู่ มากูไม่เอาขยับมาตรงนี้ลูกต่อมาหาแม่ เจิมหน้าผาก เข้ามาอันนี้พระเอกวัดศิวดลปีนี้ ไปเป็นพระเอกวงสอง ครับเป็นผู้นำทีมเป็นผู้จัดเป็น หัวหน้าทีมผู้มือ นี่เราผู้สิพาทีมงานไปผู้ถือ ดาบฝ่าฟันอุปสรรคข้างหน้า แล้วก็มาหาจากผู้ขยับมาหาแน่ๆเจิมหน้าผากเจิมแป้ง แล้วก็มาครอบคู่น้ำพอโจ แล้วก็มาลาเอา น้ำมนต์น้ำแม่นกต่อไป แล้วก็เดินวนออกไป
วันนี้ผู้ได้เป็นเจ้าภาพ นั่น ภาพ
ไปชาติไปชาติไทย มานี่จะบาดกระดูกเด้อ ฉันจะใช้ตัวเอายกเอาลูกยกเอา พานมาไล่ สองสามพานที่มีได้ซื้อยกกับมาหาปูทั้งนี้ลูก แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งบ้าอีกว่าแซมมาแซมไปยกเอาพานน้อยของ นายแม่ของนายแม่ตามใช่เขาไปพูดเขาไปหาปูทั้งพุ่นเขาไปนั่งพุ่นเขาไปนั่งพุ่น เอาไปเอาพานหน่อยก็จะเขียนซื้อไปเลย ยกตามไอ้ชาติก็ไปใช่ไป
ฝากพี่น้องนะครับ เริ่ม วันนี้นะครับจะมีการมี2 มื้อซึ่งปิดทอง234 บาทของที่เดิมไปเดินครับที่สาวน้อยเพชรแดงแฟนเพจ
เอาไปนั่งอยู่ใช่ไหม เอาของมาของมา
คลิปนี้ฝากพี่น้อง
ปูนางล่ำล่ำไปเลยครับปู ล่ำไป
เอาทีมงานนางรำเตรียมเลยด้วยลูก พร้อมแล้วก็เริ่มเลยไปพร้อมกันผู้เจิมไปเจิมไป ผู้ล่ำก็ล่ำไป
เมื่อวานทั้งแต่งหน้าทั้งนางรำ มื้อนี้แฮ่งรำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนุ๊กเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะบ๊ายบาย